สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องดาวราหูนะครับที่มีการโคจร โยกย้ายราศีนะครับ ดาวราหูนะครับมีการโยกย้ายราศีครั้งนี้มีผลต่อชาวราศีกรกฎ1ปีครึ่งนะครับหลังจากวันที่4สิงหาคม2560นี้เป็นต้นไป หลังจากวันที่4สิงหาคมนี้นะครับราศีกรกฎจะได้รับผลกระทบต่อดาวราหูที่มีการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีกรกฎในครั้งนี้ คือภพที่1ก็คือภพแห่งตนุนะครับภพตนุก็คือภพแห่งตัวตนทั้งหมดของคุณนะครับที่จะเกี่ยวและสัมพันธ์กับตัวคุณทั้งหมด เข้าสู่ กฎพินทุบาทในเรื่องของดาวราหูทับลัคนาหรือ ทาง horasat เรียกว่าราหูเบียนลักษณ์นะครับก็จะมีส่งผลต่อ สิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับที่จะเข้ามากระทบกับตัวคุณและดาวราหูนี้ยังมาจากภพทุสถานภพหรือเรือนมรณะลักษณ์ซึ่ง มักจะเกิดผลเสีย ทั้งดีและก็ร้ายในเรื่องของการพินทุบาทได้นะครับ ดวงชะตานี้ก็จะมีการ จุดเปราะบางในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองมักจะเกิดเพศเกิดภัยต่างๆเข้ามากระทบกับตัวคุณหรือมักจะเกิดปัญหาต่างๆที่จะเข้ามากระทบกับตัวคุณได้นะครับ ดาวราหูนี้ที่โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในครั้งนี้จะ โคจรทับลัคนาของคุณ1ปีครึ่งนะครับ ใน เริ่มจากวันที่4สิงหาคมนะครับเป็นต้นไป ก็จะเกิดพินทุบาทในเรื่องของดวงช้ำบางคนก็อาจจะดวงแตกได้นะครับถ้า ดาวจรในช่วงของวัยของคุณนั้นดาวราหูได้เสวยอายุหรือว่าดาวราหูนั้นโคจรเป็นกาลกินีก็จะดวงแตกแต่ถ้าเกิดได้ดาวดวงอื่นก็แค่ดวงช้ำนะครับ การโคจรของดาวราหูนี้ ก็จะส่งผลในเรื่องของ ความรุ่มหลงมัวเมาหรือว่าสิ่งต่างๆที่จะเข้ามากระทบกับตัวคุณทำให้คุณต้องร้อนอกร้อนใจแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามานะครับ ซึ่งดาวราหูในการที่สะกดที่จะสถิตในราศีกรกฎนี้จะได้มาตรฐานทาง horasat คือจุลจักรนะครับจุลจักรก็คือสิ่งที่ต้องมุมานะบากบั่นพยายามเพื่อเอาตัวรอดหรือว่าเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงนะครับในบางสิ่งบางอย่างนี้ ในช่วงที่ดาวราหูทับลัคนาของคุณนะครับต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องโดนปัญหาทุกเรื่องและต้องบากบั่นในเรื่องของการเผชิญ ภัยต่างๆจากที่ดาวราหูสัมพันธ์กับลัคนาจะเกิดผลกระทบในทุกๆส่วนที่จะเกิดขึ้นสำหรับใครที่มีปัญหาที่เข้ามานะครับก็พยายามใช้สติ ให้มากๆรอบคอบตัดสินใจหรือทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีก่อนถึงผลได้ผลเสียนะครับแล้วก็พยายามอย่าทำอะไรที่มันเป็นปิดบังอำพรางซ่อนเร้นหรือว่าทำอะไรใช้สติปัญญาไหวพริบไปในทางที่ผิดหรือว่าพยายามอย่าใช้เงินเปลืองอย่าก่อหนี้ก่อสินเพราะว่าอาจจะเกิดในเรื่องของการหมุนเงินเงินไม่ทันนะครับหรือว่าภาวะรายได้ใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆต้องดูแลสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองด้วยเพราะอาจจะเกิดในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้เช่นกัน นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินเป็น ปากเสียงคดีความการขัดแย้งกับทุกฝ่ายมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ความรักก็ต้องอาจจะต้องสูญสลายมีการเปลี่ยนแปลงมีการเลิกลาหรือว่ามีการจากลากันหรือว่าจะต้องห่างกันนะครับ การเงินการงานความรักมีอันต้องสะดุดไปซะทุกทางภัยจากคนพาลจากการถูกหักหลังการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็ราหูที่สถิตในราศีกรกฎนี้ยังมีข้อดีนะครับในเรื่องของการได้ลาภได้ผลจากการกู้ยืมเงินใครที่ต้องการกู้ยืมเงินในช่วงที่ ปลายปีนี้นะครับก็จะถือว่าดีและมีเครดิตที่ดีมีการ กู้ยืมเงินได้นะครับ ส่วน มันก็จะมีในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของ การติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นหรือต่างประเทศนะครับแล้วก็การได้รับมรดกบางสิ่งบางอย่างที่ดีได้นะครับหรือว่าเป็นของที่เก่าเก็บที่คุณนั้นอาจจะมีมูลค่าในเรื่องของ สิ่งต่างๆถ้าปีจรนั้นสัมพันธ์ที่ดีดาวราหูเป็นเดชเป็นศรีเป็นมนตรีนะครับก็จะมีคนคอยช่วยเหลือหรือว่ามีคนคอยสนับสนุนคุณหรืออาจจะได้ดีในเรื่องของเก่าเก็บอย่างที่บอกไปนะครับมีมรดกตกทอดหรือว่าได้รับกิจการต่อจาก คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่เราต้องตรวจดูในดวงชะตาวาสนาของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันบางคนเกิดในราศีเดียวกันแต่วาสนาไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ดีเหมือนกันทุกคนหรือไม่แย่เสมอไปเหมือนกันทุกคน ราหูทับลัคนามีทั้งดีและเสียนะครับบางคนอาจจะได้ผลดีจากราหูทับลัคบางคนอาจจะได้ผลเสียจากราหูทับลัค แล้วแต่นะครับแต่ส่วนมากจะเป็น ผลเสียมากกว่าเพราะว่าดาวราหูนี้เป็นดาวบาปเคราะห์มักจะให้โทษ มากกว่าให้คุณนะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้จักพลิกแพลงแก้ไขปัญหาได้ดีก็จะ พลิกแพลงจากสิ่งที่ร้ายกลายเป็นดีได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการพยากรณ์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ